สวย
บ้านเมืองเขาสวยมากเลยค่ะ
พี่แอลแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นรถไปเมืองลูเซิร์นนะคะ ไปสวิสกันวันนี้ อันนี้ก็เป็น ไฮเดนเบิร์กประเทศเยอรมันที่สถานีเยอรมันค่ะ เมื่อวานเราไป อ่า เราไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะแฟรงก์เฟิร์ตไปช้อปปิ้งที่แฟรงก์เฟิร์ต ก็ไปล่องเรือที่เมืองบ๊อบพาส แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ อุณหภูมิวันนี้คือสิบองศา นะคะ อุณหภูมิวันนี้คือสิบองศาก็กำลังดีค่ะ โอ้เดี๋ยว อ๋อแต่ว่าลูเซิร์นเนี่ยดู <laughs> ลบสององศาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรีบข้ามถนนก่อน บรรยากาศบ้านเมืองสวยงามมากรถก็จะใช้เล็กๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะมีครูเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ เป็นเมืองการศึกษา แล้วก็เสด็จรอของเคอนาพาสนะคะ โอ้อากาศสิบองศากำลังดีเลยนะคะชอบมากๆเลย ตอนที่เราไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ สามสี่องศาสามองศาสี่องศาห้าก็หก นะคะ เมื่อวานที่แฟรงก์เฟิร์ตก็หกองศาแถมมีฝนหนาวมากแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะสิบองศาชอบมากค่ะ ไม่หนาวเกินไปเย็นกำลังดี ไม่ทรมานนิ้วมือ <laughs> อันนี้เป็นสะพานโบราณนะคะ อ๋อ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากเลยสงบสะอาด นะคะ สวยงาม ก็เดี๋ยว เจอกันที่ลูเซิร์นค่ะ